กระเป๋า ALPAKA Flow Satchel และสำหรับคลิปนี้นะ จะเป็นการพูดถึงรายละเอียดของ 2 ลิตร ภายในกระเป๋าเนี่ยเขาจะมีความบุนุ่มๆ อยู่เท่าที่ก้าวลองจับดูเนี่ยนะ แล้วก็พื้นกระเป๋าเขาก็จะมีความนุ่มด้วยก้าวก็เลยคิดว่ามันสามารถใส่กล้องได้นะ ก็อาจจะเป็นกล้อง compact หรือว่าถ้าเป็นกล้องที่ใหญ่ขึ้นมากว่านั้นอีกหน่อยนึงเนี่ย อย่างตัวนี้ ZV-E10 Mark II ติดเลนส์ 11 f1.8 ใส่ไว้กับขวดน้ำด้วยนะ ช่องที่เหลือทุกคนก็อาจจะต้องไป adapt เอาเองว่าใส่ของอีกได้ประมาณไหน หรือจะพกขวดน้ำไหม มันก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ก้าวมีทริคนิดนึงนะสำหรับช่องใส่ขวดน้ำตรงนี้ถ้าสมมติว่าของในกระเป๋าเราเยอะ ให้เรารูดซิปลงมาตรงนี้ เพื่อให้ช่องขวดน้ำเนี่ยมันขยายได้ออกไปอีก แล้วเวลาเราใส่ของด้านในอ่ะมันก็จะสามารถเพิ่มขนาดเข้าไปได้อีกอ่ะนี่คือ area ของขวดน้ำสมมุติว่าถ้าเราจะใส่ของเพิ่มอีกอ่ะมันจะสามารถดันออกไปได้อีกแบบนี้เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยมันถูกเปิดซิปไว้แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นมันจะขยายได้อีกหน่อยนึงแล้วเราก็ไม่ต้องรูดซิปแทนปล่อยมันไว้อย่างนี้ แล้วเราก็ใส่ของเพิ่มเข้าไปได้